โค้ชนีน่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเข้าระบบนะคะ หลังจากที่เราเข้าระบบโดยการใช้ลิงก์ไปที่โคมนะคะสำหรับสมาชิกนะคะ ให้ขยายนะคะ มาที่สมาชิกค่ะ ก็จะเห็นว่าให้ใส่รหัสผู้ใช้งานนะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ ตัวใหญ่นะคะ อย่าลืมนะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็น 51 นะคะ เดี๋ยวใช้รหัสสมาชิก 51 ในการเทสนะคะ แล้วก็เข้าค่ะ เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบก็จะเห็นแม่สว่างนะคะ ตอนนี้แม่สว่างมีเงินค่าคอมมิชชั่นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ วิธีเข้านะคะ เป็นชื่ออะไรเป็นเรียบร้อยปุ๊บก็เข้ามาดูว่าผังสมาชิกเรามีใครบ้าง ขยายดู ย้อนกลับหน้าหลักนะคะ ผังสมาชิกดูว่าในผังมีใคร ผังของแม่สว่างนะคะ สมาชิกก็เยอะพอสมควรค่ะ ก็ให้ทุกคนเป็นวิธีการเข้าไปนะคะ